รู้สึกไม่ชินเลย เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ไอจังใช้กล้องใหม่ของไอจังถ่ายนะคะ ก็ตอนนี้ทุกคนงงๆว่าเราเปิดคลิปตอนเที่ยงคืนครึ่ง ซึ่งใช่ค่ะ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งอ๋อก็พูดเองอะเนาะว่าเที่ยงคืนครึ่ง วันนี้จังจะมาทำ twenty-four hour vlog ก็คือเราจะถ่ายตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งวันนี้จนไปถึงเที่ยงคืนครึ่งวันพรุ่งนี้ ส่วนเนื้อหาของ vlog นี้ก็จะเกี่ยวกับการทำงานของไอจัง ว่าจังทำงานอะไรบ้าง การเรียนของไอจังจังเรียนอะไรบ้าง ปกติ vlog เนี่ยไอจังก็จะมีแบบของกินดูซีรีส์อะไรอย่างนี้ แต่วันนี้เราจะมา productive นะคะ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไอจังกำลังตัดต่อคลิปอยู่ค่ะ ก็ต้องลงคลิปนี้พรุ่งนี้นะคะ แต่ก็ยังตัดไม่ถึงไหนเลย ตอนนี้ไอจังแค่สับสับสับคลิป ยังไม่ได้ใส่ sound effect ยังไม่ใส่ text ต่างๆ ก็คืนนี้น่าจะยาวไกลนะคะ ยังไม่ทำปกคลิปด้วย อืม เราต้องลงพรุ่งนี้ อืม โอ้ เจ็บ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไอจังทำกล้องพังด้วย ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูคลิป vlog ไปหาหมอฟันนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะ งานหลักๆที่ทุกคนรู้กันก็คือการอัด YouTube แล้วก็การถ่ายรีวิวลง ไอ จี ซึ่งทุกอย่างกระบวนการ process ทุกอย่างคือไอจังทำเองหมดเลย ตั้งแต่ดีลงานกับลูกค้า คุยงานรายละเอียดสคริปต์ คือทุกคนอาจจะชอบคิดว่าจังเป็นคนขยัน แบบสอบเข้าเตรียมดูจากคลิปแบบโอ๊ยดูมีไฟเหลือเกิน ไม่ จังเป็นคนขี้เกียจมากๆ เป็นคนจะทำอะไรต่อเมื่อมันไฟลนตูดแล้วจริงๆอะแล้วเราก็อยากจะแก้สิ่งสิ่งนี้ เออ ข้อเสียของเราอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ก็เลยจะมาเป็นวันที่แก้ เราจะทำทุกอย่างให้ได้มากที่สุด เพราะไอ้จัง plan ทุกอย่างไว้แล้วว่าจังจะทำอะไรในหัว ก็เดี๋ยวขอตัวไปตัดต่อก่อนนะคะ ตอนนี้ตีสองค่ะทุกคน รู้สึกง่วงมาก อยากจะนอน เพราะวันนี้แบบมีสอบตั้งแต่เช้า ต้องตื่นตั้งแต่เช้าเลย แต่ว่าลงคลิปพรุ่งนี้ก็คือลงคลิปพรุ่งนี้ มันคือการข่มจิตของคนที่แบบขี้เกียจ เออ ห้ามผัดวันประกันพรุ่ง พรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้ deadline พรุ่งนี้คือพรุ่งนี้ โอเค ตอนนี้ก็ตีสี่แล้วนะคะ เฮ้ย ทำไมต้องพูดถึง robot จังยังไม่ได้ง่วงขนาดนั้น เหมือนจังเริ่มตื่นแล้วแหละ แต่ว่าคิดว่าเราควรจะนอนแหละ ก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือเพิ่งตื่นจริงๆเลย แสบตามาก ไฟมันลงอ่ะ โอเค ก็ <laughs> สภาพ ก็เดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันกันค่ะ อ๋อ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มวันด้วยการ สร้าง Facebook Fanpage AiDesign กันนะคะ ก่อนอื่นไอจังก็จะเริ่มหาวิธีสร้างเพจนะคะ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่ามันสร้างประมาณไหน ก็ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วเพจไอจังก็น่าจะเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ เรียกว่ากดไลค์หรือเปล่าเพจ กดไลค์กด follow กันด้วยนะคะ AiDesign เหมือนชื่อ YouTube เลยนะคะ แวะพักกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ เป็นคั่วไก่ อันนี้มาม่าลงไปซื้อจากด้านล่าง ด้านล่างให้ เป็นเจ้าประจำอยู่แล้วกินบ่อย เดี๋ยวไปกินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปสร้างเพจต่อกัน
Later.
เราสร้างเพจ AiDesign เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา publish page กันมา เย้ นี่เป็นเพจนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แล้วก็กด follow กันด้วยนะจังฝากไว้ด้วยนะคะ
เนื่องจากเรากินข้าวแล้วเราก็ต้องกินหวานไป เดี๋ยวไปหาไอติมกินกันดีกว่า มันอยู่ในตู้เย็นนานแล้วเหมือนกัน มันจะเสียปะเนี่ย โอ้ <laughs> รูปร่างไม่ค่อยดีเลยทุกคน คนสภาพมันบ่ได้เลยอะ ได้ปะเนี่ย ได้อยู่แหละ มันก็ไม่หมดอายุป่ะ ถ้าหมดอายุมันจะรสชาติยังไง แต่ว่ามันโอเคนะ แพลนต่อไปของวันนี้นะคะ ก็คือจะไปถ่ายงานส่งครูเป็นงานแบบถ่ายเหมือนถ่ายบุคลิกภาพอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดด้วย เพราะว่าเราจะไม่อาบน้ำ ทุกคนก็ชินกันแล้วแหละ งานก็คือการนำเสนอตนเอง ภาพเคลื่อนไหวประมาณสามนาที เช่น TikTok อู้ให้ทำ TikTok ด้วยเหรอ
ผ่านโปรแกรมใดก็ได้ไม่จำกัดเกณฑ์การให้คะแนนคือเทคนิคการนำเสนอน่าสนใจ เช่นการใช้น้ำเสียง ใช้ภาษา
คือการแต่งกายครูเขาบอกว่าให้แต่งกายสุภาพหรือว่าไม่ก็เป็นชุดนักเรียนแต่ไอ้จังอะรู้สึกว่าชุดนักเรียนมันแน่นพุงไงก็เลยแบบอะชุดพละละกันนะคะก็สุภาพแล้วก็ได้อยู่ เดี๋ยวถามเพื่อนแป๊บหนึ่งว่าสมัครงานอะไรหรอหรือว่ามันก็คืองานที่เราอยากจะทำหรือเปล่า มันจะรับไหม มันตัดสาย สวัสดีเพื่อนรัก
ว่ามึงถ้ามันไม่สำคัญนะคือกูเรียนเลขอยู่แล้วมึงก็โทรมามีอะไรมีอะไร
คือ กูจะถาม ตอนนี้จังก็เขียนสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองไปพูดแล้วก็ครบสามนาทีหรือเปล่า แต่ว่ายังไม่อยากโชว์ให้ดูว่าเขิน เป็นการใช้จินตนาการนิดนึงนะว่าเราแบบจะจบจากมหาลัยอะไร จะไปสมัครงานตำแหน่งอะไร โอเค ก็เดี๋ยวจะอัดแล้ว เราก็ต้องเติมลิปนิดนึง ก็มีคนถามไอจังมาเรื่องลิปสติกนะคะ ว่าต้องใช้ของอะไร ก็จะเป็นตัวนี้เปโกะ Tint Bomb ของโฮลิก้าโฮลิก้านะคะ อันนี้น่าจะสี ศูนย์สาม ถ้าจังจะไม่ผิด แล้วก็เป็น lip glow ของ Dior ค่ะ อันนี้สี ศูนย์ศูนย์สี่ Coral เฮ้ย Beauty Blogger ปะแล้วก็ปัดแก้มนิดนึงด้วย Can Make ค่ะ อันนี้คือสีมันจะอ่อนๆ ไอจังก็ว่ามันก็แบบจะได้ดูไม่แรงเกินให้มันดูแบบหน้าไม่ซีดละกัน ก็เดี๋ยวไอจังจะแปะลิงก์ blush on กับลิปสติกไว้ให้ที่ description box นะคะ ไปอัดกันเลยดีกว่า จังคิดว่า background ของไอจังก็คือจะเป็นตรงนี้เพราะว่าแสงเข้าพอดีนะคะ ก็ตอนนี้เป็นอาชีพตอนนี้เราย้าย location มาถ่ายตรงนี้แทน เพราะว่าเราจะได้แอบสคริปต์ไว้ได้นะคะ ก่อนหน้านี้ถือยืนแล้วมันแบบดูสคริปต์ยากโอเค
A little longer than a few minutes later.
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะทุกคนตอนนี้happy มาก ไปเอาผลไม้มากิน ก็เดี๋ยวตอนนี้ไอจังจะลงไปเรียนออนไลน์ด้านล่างนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอยู่ในห้องมันเบื่อแล้วเนาะไปไปกัน คือช่วงนี้มันออกไปไหนไม่ได้จังก็เลยจะลงมาตรงข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะมานั่งเล่นอะไรต่างๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์กันเนาะ ทุกคนก็จะเห็นรูป ไอ จี ไอจังแถวนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ออกไปไหนไม่ได้ถ่ายได้แค่นี้แหละ วันนี้ลมแรงนะคะ ก็ดีจะได้ไม่ร้อนเนาะไอจังก็เอาหนังสือเรียนมาแล้วก็ iPad ตอนนี้ไอจังกำลังเรียนคอร์สเก่งคณิตม ห้า เทอมสองอยู่นะคะ
ยากแล้วก็เรื่องของกันบ้าน
ตอนนี้อาจังก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาจังจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็รีวิวที่อาจังเรียนให้ฟังกันนะ คืออาจังมีอะไรอยากจะแนะนำเยอะมากๆเลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณเด็กดีสกูลนะคะที่สนับสนุนคลิปนี้เนาะแต่ถึงแม้เขาจะเป็นสปอนเซอร์เนี่ยไอจังก็ได้ไปลองเรียนมาแล้วแล้วก็จะมารีวิวจากความรู้สึกของไอจังจริงๆไอจังจะมาเล่าถึงเด็กดีสกูลคร่าวๆก่อนเนาะเด็กดีสกูลเนี่ยเขามีคอร์สเรียนออนไลน์เป็นของเด็กมปลายม สี่ ถึงม หก แล้วก็มีทั้งหมดสี่วิชาก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะเลขทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องเนื้อหาเลยนะคะเพราะว่าเขาสรุปเนื้อหาครบแล้วก็อัปเดตตามหลักสูตรใหม่ของสสวทหกสิบเพราะฉะนั้นเนื้อหาก็จะเป็นไปตามที่โรงเรียนของเราเรียนคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงความรู้สึกที่ไอจังลองเรียนเลยดีกว่าไอจังเรียนเป็นคอร์สเลขม ห้า เทอมสองนะคะคือส่วนตัวจากที่จังเรียนคือไอจังรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายมากอย่างตอนแรกไอจังก็กังวลเหมือนกันว่าจังจะเข้าใจไหมเพราะว่าเลขอะเป็นอะไรที่ไอจังรู้สึกว่าต้องเรียนกับคุณครูแบบถามตอบเพราะเป็นคนเข้าใจอะไรยากแต่เนี้ยคือไม่เลยคือเขาพูดในระดับ speed ที่กำลังโอเคแล้วที่จังชอบมากๆเลยคือเราสามารถถามคำถามได้ในคอมเมนต์คือเลื่อนลงไปด้านล่างแล้วก็พิมพ์ถามได้เลยเนี่ยเป็นคนขี้สงสัยเป็นคนแบบสงสัยนู่นสงสัยนี่แบบเล็กๆน้อยๆก็สงสัยแล้วไอจังก็ถามเขาแล้วเวลาอาจารย์มาตอบเนี่ยมันก็จะขึ้น noti มาที่ไอจังจังก็จะกลับไปอ่านคำถามที่ต้องถามแล้วก็คำตอบที่อาจารย์มาตอบแล้วคอร์สของเด็กดีสกูลเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบคลิปสั้นๆๆๆมันทำให้เราไม่ได้รู้สึกทรมานในการไปเรียน get ปะอย่างเวลาบางทีไอจังก็แบบคิดละเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเรียนภาษาอังกฤษนะสี่ชั่วโมงคอร์สคอร์สยาวสี่ชั่วโมงพอไปนั่งเรียนมันก็จะรู้สึกท้อเรียนไม่จบคลิปแต่อันนี้คือเขาแบ่งเป็นคลิปละประมาณเจ็ดนาทีเวลาจังเรียนจบจังว่าคุยจบคลิปหนึ่งแล้วเว้ยอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างเยอะเหลือเกินสิ่งที่ชอบคือมันสามารถเรียนซ้ำก็ได้แล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบอ่ะไม่เข้าใจก็อ่ะซ้ำอีกรอบนึงหรือเราอยากจะมาทวนบทนี้อีกรอบนึงเราก็ดูซ้ำได้คือเราสามารถเรียนกี่ชั่วโมงก็ได้ตามอายุของคอร์สนะคะ มาถึงช่วงโปรโมชั่นที่ทุกคนรอคอย ตอนนี้มีโปรโมชั่นต้อนรับปิดเทอมสำหรับคอร์สมปลายแล้วก็คอร์ส ที แคส เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย ลดสูงสุด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนเขาส่งมาให้จังๆแบบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือมันเกินครึ่งไปแล้ว แล้วก็พิเศษสุดๆแล้วก็พิเศษสุดๆ แล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับ subscriber ของ AiDesign ใส่โค้ด วาย ที AiDesign ลดเพิ่มไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบคุ้มคุ้มแบบคุ้ม ใช้ได้ตั้งแต่ปีนี้จนถึง สามสิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือปีนี้นั่นเอง ก็เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้ว อย่าลืมเข้าไปใช้โค้ดกันนะคะ สมัครเรียนได้ทางเว็บของเด็กดีสกูลนะคะ เดี๋ยวจังจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ วันนี้จังไม่ได้มาแบบธรรมดา จังมีคอร์สฟรีมาแจกทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆคงกำลังปิดเทอมกำลังรอขึ้นเทอมสองอยู่เนาะ เด็กดีสกูลก็เลยให้ไอจังมาแจกคอร์สเรียนออนไลน์มปลายเทอมสองทั้งหมด สี่ วิชาเลยนะคะ ฟิสิกส์เคมีชีวะเลขของทั้งม สี่ ม ห้า ม หก ครบสูตรเลย ติวได้เต็มที่ หนึ่ง เดือนเต็มเรียนซ้ำได้ไม่จำกัดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไอจังจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่ description box ส่วนขั้นตอนการสมัครเรียนไอจังก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ทุก กล้องดับค่ะทุกคน ก็ตามนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไอจังจะแปะขั้นตอนการสมัครเรียนไว้ให้ รับรองว่าทำง่ายแน่นอน ข้าวเย็นของเราก็คือ ต๊อกโบกี อืม กินบ่อยอยู่แล้ว <laughs> ไม่รู้จะ react ยังไงกินบ่อยอยู่แล้ว อันนี้เป็นร้านเกาหลีประจำที่เราชอบไปกินนะคะ คือรสชาติมันจะแบบ traditional Korean จริงๆอะ เนี่ยเห็นปะ แป้งต๊อกมันจะไม่ได้เหมือนที่อื่นที่แบบอ้วนๆกลมๆ แต่มันจะเหมือนแบบเส้นๆอะเออ แล้วมันก็จะหนึบๆ หมูย่าง เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทำข้อสอบ sat นะคะ เป็นการแบบฝึกทำเนาะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะกินองุ่นไปด้วย อันนี้หม่าม้าเอาไปแช่แบบแข็งเพื่อให้มันเหมือนเป็นแบบไอติม อู้มันแกะไม่ออกเลยอะ โอเค เสียงเหมือนลูกปัดเลยนะ คือแบบแข็งโป๊กไม่ต้องจะกิน มันโคตรแข็งอะจังจะกินได้ปะเนี่ย อย่าฝืนไหม อย่าฝืนเลย เดี๋ยวฟันหัก อร่อยมาก เหมือนเป็นไอติมเลยอะทุกคน ก็เดี๋ยวไอจังจะทำข้อสอบ writing ละกัน พอ reading ทำรู้สึกทรมาน วันนี้เราเอาแบบ writing ชิลๆละกันนะคะ ก็โอเคไป อันนี้จังทำในเว็บ Khanacademy นะคะ ฟรี ก็ลองเข้าไปดูกันได้เนาะ ที่เก่าเวลาเดิม ไม่รู้เวลาเดิมหรือเปล่าจำไม่ได้ แต่ตีหนึ่งครึ่งแล้วค่ะตอนนี้ จริงๆครบวันแล้วเนาะ ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว ก็ตอนนี้อัยจังกำลังจะทำงานที่โรงเรียนงาน Gift Inc ก็คือเขียนรีวิวหนัง เป็น essay หกร้อยคำ ก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาหนังเรื่องอะไรดี แต่ตอนนี้ก็คิดๆไว้แล้วว่าจะเอา เรื่อง Cruella จังรู้สึกว่ามันจะเขียนง่ายสุด การแบบ พัฒนาของตัวละครอะไรอย่างนี้ ตามที่แบบครูเขาให้ include ใน essay อ่ะ มันดูเรื่องนี้ดูเขียนได้เยอะสุด นี่ คือเป็นเรื่องที่ตอนดูแล้วชอบมากๆเลย มันดูแบบภาพสวยอะไรทุกอย่างก็แนะนำให้ทุกคนไปดูนะคะ คือมันจะคล้ายๆ feel เหมือนแบบ Maleficent เหมือนเป็นตัวร้าย ที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยชีวิตป่ะว่าทำไมเขาถึงร้าย คือหรือเขาจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ร้ายก็ได้ แค่ว่ามันถูกแบบสร้างมาในอีกเรื่องหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับอัยจัง ก็คือปกติเนี่ยอัยจังจะชอบคละคละสิ่งที่ต้องทำให้มันแบบ ไม่ได้กระจุกอยู่ในวันเดียว พอมันกระจุกอยู่ในวันเดียวมันจะเครียดว่าแบบโอ๊ยต้องทำนู่นนี่นี่นั่น ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วตอนที่ต้องลงคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงปิดเทอมของทุกคนแล้ว ก็อย่าลืมเด็กดี school dot com ด้วยนะคะ ถ้าใครเบื่อๆไม่มีอะไรทำก็เข้าไปเรียนกันนะคะ คือเขาลดแบบเยอะมากๆ ก็คือถูกด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วย ก็มีคอร์สเรียนฟรีด้วย ก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ description box นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จังกลับมาทำ YouTube บ่อยๆ แล้วก็เป็นการปรับตัวเหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้ก็จะว่างนิดนึง ตอนนี้ก็มีอะไรทำแล้วก็อะแต่ละวันก็ต้อง plan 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 ว่าจะทำอะไร ซึ่งก็รู้สึกว่าทำให้เราโตขึ้นนะ มันมีความรับผิดชอบมากกับอะไรหลายๆอย่าง ก็ไม่เกี่ยว แต่หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จังด้วยเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาจังลงคลิปจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเนาะสำหรับคลิปนี้จังไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเขียน essay ก่อน